คน จวดจ้ะ แดงโพดโพ โอ้เนื้อน่ะยำแหลกอยู่จ้ะทุกคนจ้ะ แต่ผัก กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าพบพอกับช่อง Saowanee in Sweden อีกแล้วนะจ๊ะนะทุกคนวันนี้ จุเนื้ออีหลีนะจ๊ะนะทุกคนจ้าวันนี้สาวเรือหน่อยพาจุเนื้อ สดสดสดๆนะจ๊ะนะทุกคนจ้ามาฝากพี่ฝากน้องอีกแล้วมาฝากทุกคนมาตอนทุกคนอีกแล้วนะจ๊ะเนาะจ้า เนื้อเครื่องกิโลนะจ๊ะเนาะทุกคนจ้าวันนี้ไม่มีตับแล้วก็ไม่มี ปักไข่หลังนะจ๊ะเนาะไปถามร้านเพื่อนแล้วก็บ่มีได้แต่เนื้อมาจ้ะกะ บ่เป็นหยังนะจ๊ะเนาะกินได้คือเก่าจ้ะมา ทุกคนจ้าแจ่วคนคนแซ่บแซ่บมาอีกแล้วตามเคยนะจ๊ะเนาะคนมากเลยข้าวคั่ว เป็นกระบุงเลยนะจ๊ะเนาะคน นะ มา ทุกคนจ้ามาแซ่บมาอยากมากินทั่วโลกสู้หม่องสู้บอลเลยนะจ๊ะเนาะ มากินน้ำกันจ้ะ ทุกคนจ้า สิบเอ็ดโตคือเก่านะจ๊ะเนาะทุกคน จวดจ้ะ โอ้ โห มาเด้อจ้ะทุกคนจ้ะ มากินน้ำกันนะจ๊ะเนาะ บ้าบักทั่ว โอ้ห่อนทองบับบับ อืม ขม เขาจะค้ำก่อน น้ำเปล่าเนาะจ้ะเนาะ น้ำเปล่าค่ะทุกคน มา ลุย เนื้อตอนงามงามแดงแดง จักตอนกัน เห็นเคียงแล้วก็อย่าพากันตกใจเด้อจ้ะทุกคนจ๋าเคียงอันนี้หาซื้อบ่ได้เด้ <laughs> ในร้านค้าบ่มีขาย <laughs> อืมเนื้อ นิ่ม ไปได้กระเทียมสดนะจากสวน สดอีก อืม ตอนน้อยเลย ปากคาบสิตด อืม อืม ผักชี ผักชีเป็นหอมคือบ้านเฮาเนี่ยจ้ะทุกคนจ้าปกติเอ็มกินบ่ค่อยแห้ง ของแขกอะจ้ะ แดง แดงโพดโพ เนื้อหั่น ตอนหนาโพดจ้ะทุกคนจ้ะ บ่ลงชอบ อย่ามันติดคอ อืม อืม อืมอืม อืมแซ่บมาเด้อ ตูดเข้ามาจ้ะทุกคนจ้ะ อืม อือหือ ไปถามสองมือแล้วเอ้ยไปถามสองเทื่อแล้วเนื้ออันนี้จะเนื้อจ้ะตับบ่มีเพิ่นเช้าขายแล้วบุเนี่ย อือหือ อืม อืมแซ่บ อืม โอ้เนื้อน่ะยำแหลกอยู่จ้ะทุกคนจ้ะ แต่ ผักน่ะ หยาบเป็นบางต้นจ้ะเป็นบางตอนนะจ๊ะเนาะโดยเฉพาะอันนี้จ้ะทุกคนจ้ะเพิ่นแก่แล้วนะจ๊ะเนาะ เพิ่นเฒ่าแล้ว อ้อมอย่างเดียว อือหือ อือหือ โอ้ แซ่บหลาย จำเข้าไป อืม อืมเห็นเคียงแล้วย่าน พากันแล่นหนีเด้อจ้ะสุคนจ๋าเคียงสาวเหลือหน่อยไล่อำไฮ <laughs> หุ้ยได้ทีเดียว เดี๋ยวจะให้ดูเดี๋ยวจะเฉลยเนาะเนาะเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวสิเฉลยเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋า <laughs> ให้กินหมดสะก่อนเนาะจ้ะเนาะว่า เคียงสาวเหลือหน่อยได้มาจากไหนเนาะจ้ะเนาะ หาซื้อในร้านค้าบ่ได้เด้อจะเด้อสิบอกให้อืม แหลกบ่แหลกกะเตเขาโกได้เลยจ้ะ อืมผัก หั่นหนาโพดจ้ะทุกคนจ้า อืมตะละแหน่มึง กลางมักไง อืม อืม อันนี้บางมากเลยพัน น่ะ เขาบ่เอาแล้ว เกะกะท้องแล้วจ้ะทุกคนจ้า พูดนะ อมแล้วดูดตัวนี้โอ้ยกูดูดบ่ได้จ้ะทุกคนจ้า ถ้าดูดไปก็สำลักเลย อมแล้วดูด อืม เผ็ด มา อื้อหือ โอ้เผ็ด มา โอ้เผ็ดหลาย ตอนใหญ่สัมผาบ้านเลยจ้ะทุกคนจ้ะพุ่นนะ เขียงนี่นะจ๊ะเนาะหัวก็ได้มานะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋าแบกออกจากป่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะจ๊ะเนาะคือเขียงไม้สนนี่เองนะจ๊ะเนาะเขียงไม้สนนะจ๊ะ อันเพิ่นมัน อัน แข็งแห้งมากเลยก็คือเขียงบักขามบ้านเฮาล่ะจ้ะทุกคนจ๋าแต่หากว่าเนื้อเพิ่นกะเป็นคุรุขละนะจ๊ะเนาะสาวละหน่อยอัน บ่ได้เราออกมาเอิ้นให้อันหมดนะจ๊ะเนาะเพราะว่า อืมถ้าเกิดว่าเฮาเราออกหมดแล้วมันสิมื่นเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋าให้เพิ่นเป็นอันเป็นค้องเป็นค้องจังซี่ล่ะจ้ะที่ได้เกาะเนื้อเกาะตับได้เนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋าแล้วกันนี่สาวเดือนก็เอากระดาษทรายนะจ๊ะเนาะ กระดาษทรายจ้ะทุกคนจ๋าคือว่า อัน อันขัดนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋าขัดให้อันเพิ่นเงาแหน่จักหน่อยแล้วสาวเดือนก็เอาไปอันล้นไฟนะจ๊ะเนาะพอล้นไฟให้อันคล้ายๆว่าเป็นเขียงเก่านะจ๊ะเนาะล้นไฟแล้วก็ให้อันเพิ่นขาเชื้อโรคเชื้อรา อันไปน้ำนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋าไปแล้วนะจ๊ะเนาะอันเหลือไว้สองตอนอันเสียงไว้ข้างหลังนี่นะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า ไว้พ้อกันคลิปหน้าอีกคือเก่ากราบขอบบุญและขอบคุณมากมายนะจ๊ะเนาะที่เขามารับชมและรับเบิ่งช่อง Saowanee in Sweden นะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า มื้อหลังสาวเรือนกะจิ นำเสนอจุดจุดจุจุมาฝากทุกคนอีกแล้วนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋าไปแล้วนะจ๊ะเนาะสวัสดีนะจ๊ะเนาะบ๊ายบายจ้าทุกคนจ๋า